สวัสดีครับพบกับช่องเดินตามฝันวันละเพลงของนายแอดอุดรนะครับผมนายแอดอุดรนะครับ เดินตามติดชีวิตบ้านๆนะครับ นี่ครับ กับช่องเดินตามฝันนะครับฝากเพลงไปด้วยนะครับเพลงเดินตามฝันของนายแอดนายแอดอุดรนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อ พิมพ์เข้าไปในช่อง YouTube นะครับแล้วบอกว่าเพลงเดินตามฝันนายแอดอุดรนะจะขึ้นมาให้กำลังใจทุกคนครับ ครับวันนี้เดินมาที่ผมอยู่ที่บ้านนาบัวนะฮะตำบลบ้านเขามาเจอเด็กๆเล็กๆนะครับเขากำลังเตะบอลกันอยู่นะครับ นี่ฮะ นะครับวันนี้มีบอลเตะกันนะครับ สนาม สนาม เขาเรียกกันยังไงสนามไฮน่านะครับนี่นี่นะครับดูมีเป็นทีม นี่ครับ มี ครูเด็กน้อยอยู่คนหนึ่งครูรุ่งนะครับนะครับเขาแบ่งข้างกัน หนึ่ง สองสามสี่ หกคนนะครับ นี่ครับ นักกีฬาทุกคนนะฮะท่าทางแข็งขันนะฮะนี่เห็นไหม รับชมดูนะฮะ ไม่รู้ว่าทีมอะไรนะฮะโมโหว่าทีมหยังนะครับแต่ว่าดูรองเท้านะสังเกตดูรองเท้าแต่ละคน ทีมตีนเปิมเนี่ยประตูกับทีมตีนเปิม <laughs> นี่ครับหนึ่งสอง ยิง โอ้ย <laughs> นี่ครับเดินตามติดชีวิตบ้านๆเนี่ยเราหยุดต้นตาลเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับ เมื่อนี้เรามาเบิง นักกีฬาทีมอะไรมั่งเนี่ย อ่าทีมสีฟ้าเอ้ย โอ้ยหมอนี่เตะหนักเว้ย เรามาดูกันนะทีมอะไรนะ
ทีม ทีมแมนฟ้า
ฮะ ทีมอะไรกับทีมอะไรเนี่ย
ทีมแมนยู
ทีมโอ้ย ทีมนี้เขาเรียกว่าทีมแมนอะไรนะ เนี่ยอยู่ฮะ อ๋อทีมแมนยูฮะอ่าฝั่งนี้นะครับ แล้วทีมฝั่งนี้ทีมอะไรเนี่ย ทีมฝั่งนู้นทีมอะไร ฮะ ทีมนาบัว โอเคโอเค เอาลุยต่อ นี่ครับบ้านบ้านบ้านนอกเราก็เป็นแบบนี้นะสนามกีฬาสำหรับเด็กๆนะฮะ เป็นท้องทุ่งนานะครับเนี่ย ที่ว่าเกี่ยวข้าวเสร็จนะแล้วก็อะไรเสร็จ มีคนโตมาเล่นด้วยนั่นฮะที่ลุงนะครับ เขาจะแบบทำแบบว่าเล่นกันสนุกสนานกันนะฮะไม่แน่นะ ภายในห้าคนนี้อาจจะเป็นทีมชาติไทยก็ได้ <laughs> สู่บอลโลกก็ได้นะฮะนี่ครับ เมื่อกี้จำกันไม่ได้นะฮะเด็กๆมันมันไม่ มันบ่บ่มีเสื้อเป็นทีมนะฮะไม่มีเบอร์ก็เลยถอดเสื้อขอให้ทีมหนึ่งถอดเสื้อ <laughs> โป๊หน่อยนะฮะ ทีมหนึ่งถอดเสื้อเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วหนึ่งลูกครับโอ้เตะหนักเว้ย ใครเป็นคนเตะใครเป็นใครใครเป็นต้นเตะ โอ้สุดยอดสุดยอด พบกับแทงทีมแมงยูฮิแมงแมงแมงยูฮิแมงยูแมงยูฮินะครับนะทีมนี้แล้วก็ทีมนาบัวนะครับนี่ครับทีมนาบัวถอดเสื้อนะครับ นะครับทีมนาบัวถอดเสื้อ นี่ทีมแมงยูฮิ หวังว่า YouTube จะไม่นั่นนะฮะเพราะว่าทีมนี้ไม่มีเสื้อนะครับเราต้องถอดเพราะเราไม่มีเสื้อทีมนะครับ เนี่ยทีมทีมนาบัวเสื้อทีมไม่มียูฮินี่ครับ มีเสื้อใส่เสื้อนะครับ เข้าไปแล้วให้อีกลูกหนึ่งนะครับโอ้กล้องจับไม่ทัน ประตูนะครับน้อง ไอโฟน บอกมือหน่อยแล้วน้อง ไอโฟน นะฮะประตูประตูของเราของทีมแมนยูฮิ ชมเกมต่อโอ้โหเตะหนักมากนี่ครับ ตามติดชีวิตบ้านๆนะกับช่องในแอดอุดรนะครับเนี่ย เนี่ย ดูครับ ดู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  ทีมบ้านนาบัวฮะ รับ โอ้โอ้โหเกือบเข้าแล้วครับ โอ้ยนาบัวเออเออเข้าไปหนึ่งประตูแล้วครับตบมือหน่อยครับ ถามก่อนใครคนคนเตะเข้าเมื่อกี้น้องต้นเหรออ่ายกมือด้วยทีมอะไรแมนยูฮี
แมนยูครับ
เออแมนยูครับครับ เออสามศูนย์แล้วครับสามศูนย์แล้วเด้อท่านครับตามติดชีวิตบ้านๆเรามาดูนะครับทีม แมนยูฮีกะ แมนยูฮับแล้วก็นาบัวนะครับ เตะกัน <laughs> ดูครับประตูเรา ตัดภาพมาทางนี้
ไปลูกไปลูก
เดินตามติดชีวิตบ้านๆนะครับ นี่ตอนนี้นะครับ แมนยูฮับแมนยูฮีนะฮะใส่เสื้อนาบัวถอดเสื้อยิง ยิงอ้าว นี่ครับตามติดชีวิตบ้านๆนี่ฮะกีฬาของเรานะฮะ นี่ฮะนักบอลนะครับ ไม่มีกรรมการ ตอนนี้นักกีฬาเราสามคนกำลังเถียงกันอยู่นะครับ <laughs> ฝ่ายทีมมันนาบัว แต่ทีมนี้เป็นทีมแมนยูฮับแมนยูฮีครับว่า อ่าเตรียมตัว เตรียมตัวเร็ว บอล โอ้โหเตะโด่งออกไปข้างประตูครับ อ้าวสู้ไหม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อยู่ตำแหน่งคนละคนไปเลย ไปเข้ามาไปเข้ามา
กล้องเราไม่มีซูมนะฮะ อันนี้ซูมให้อ้าวซูมซูมเข้าไปหน่อยหนึ่ง ซูมเข้าไปหน่อยหนึ่งเอาเอาเอา นั่นเข้าหาโกปึ๊บปึ๊บนะฮะ โกไล่ออกมาแล้วครับไล่ออกมาแล้วครับไล่ออกมาแล้วครับอ้าวเร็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 วโอ้ย โอ้ น่านักกีฬา เออ ลุยต่อครับลุยต่อ เนี่ย เกมบิ๊กแมตช์ครับเกมบิ๊กแมตช์ อ้าวทุ่มมานะครับ นักกีฬาหกท่านแบ่งท่านละสามฝั่งละสามท่าน นะครับ แล้วก็โกอย่างละท่าน ออกไปแล้วฮะรออีกแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราจะไม่ตัดแล้วฮะเราจะดูสดๆ
โอ้แล้วมึงเช็ดแรงทำไม
แมนยูฮับแมนยูฮิเอ้ยฮะ เข้าใช่ไหม อ๋อ
โอ้
ข้าม ข้าม ข้ามข้าน ข้ามข้านบ่ อ๋อมันข้ามคานครับข้ามคาน ข้านข้านอยู่ใส่ ข้านอยู่ใส่ ไหนครับประตูข้ามคานนะฮะโอ้ยเหลืออีกหน่อยเดียว เดี๋ยวไปเก็บลูกบอลอยู่ฮะรอแป๊บหนึ่งแล้วมาชมกันต่อ ตอนนี้เถียงกันอยู่ว่าเมื่อกี้เตะเข้าประตูแต่ว่าเขาทุ่มมามันยังไม่เปิดอ้าวเบิ่งต่อครับ เอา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  เอาเอา เอาเอา เอา แมนยูฮับยังอยู่นะครับแมนยูฮับเอาส่งส่งส่งเอานาบัวเตะออกมาแล้วครับ นี่ครับ รอลุยต่อลุยต่อ เดี๋ยวดูดูดูอุ้ยเลี้ยงดีฮะเลี้ยงดีเร็ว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 เอ้า นี่ฮะแมนยูฮับมาแล้วเออเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบมาหน่อยเออเลี้ยงไปไปเดียวแล้วฮะจับจับบอลไว้แตะโอ้ เข้าเข้าไปแล้ว แมนยูฮับเข้าไปแล้วครับโอ้ประตูตายเลยฮะแมนยูฮับโอ้ กี่ศูนย์ละ มาวิ่งมากี่ศูนย์ละ สี่ศูนย์นะครับอ่านะครับแมนยูครับเข้าสี่ศูนย์นาบัวแพ้ไปแล้วยังไม่แพ้นะเวลาเรายังไม่หมด นี่ครับ ตามติดชีวิตบ้านๆกับช่องนาแอดนะกับทีม นาบัว ครับกับ ทีม ไม่ไม่ใช่ทีมนาบัวบันนาบัวฮะทีมบันนาบัวกับทีม แมนยู ฮับแมนยูฮีสัน <laughs> เด็กมันบอกมา อ่ะไปแล้วเร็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 วโอ้นาบัวออกไปแล้วครับออก ตอนนี้แมนยูครับกำลังเตะเข้ามาโอ้นะฮะออกไปนะครับออกไปแล้วฮะ นี่ครับ เนี่ยสังเกตที่สเตเดียมของเรานะครับนี่ครับ สิ่งที่เราเห็นคือเนี่ย นี่ครับสนามกีฬาของเรานะครับ สนามกีฬานาทิศลุ่งนะครับนี่ครับ แล้วก็ สิ่งที่เราจำง่ายๆนะฮะต้นตาลเดี่ยวนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเอ้าเอ้าเอ้าตั้งยังเอ้าเร็วเร็วเร็วเอ้าเอ้า ไปไปเอ้าเอ้า ประตูเยี่ยว โอ้ยประตู ประตู เดี๋ยวประตูเรียนเยี่ยว โอเค ทีมกีฬาทีมนี้ชิว ขณะที่เมื่อกี้นะฮะ ทีมนาบัวกำลังเลี้ยงเลี้ยงจะไปยิงประตูนะฮะ ทีมแมนยูประตูยืนเยี่ยวอยู่ครับโอ้นอยู่ แต่ทีมนาบัวเตะไม่เข้าโอ้ยกูเงือดเด้ เอาเร็วเร็วโอ้โอ้โอ้ยอีกหน่อยเดียวครับไม่เข้า เอ๊เดินตามติดชีวิตบ้านกับช่องนายแอด เรามาดู ฟุตบอลนะวันนี้นะครับฝากไปด้วยนะครับ ฟุตบอลเด็กๆนะครับ นี่ครับฟุตบอลเด็กๆ ไม่มีเสื้อนะครับใครจะบริจาคบริจาคได้เด้อทีมนาบัวนี่ครับนี่ฝากทางนี้ไม่มีเสื้อไม่มีเบอร์นะครับ ฝากมาในช่องเดินตามฝันแล้วมันเพลงของนายแอดอุดร นะครับ ที่เราเห็นคือว่าต้นตาลเดี่ยวต้นนี้สวยงามมากนะเป็นวิวที่ สุดยอดของสนามกีฬาของเรา สนามกีฬานาที่ลุ่งนี่ครับนั่นเตะอ้าวเตะเข้ามาเอ้าเร็วๆประตูอยู่ไหนโอ้ยประตูอยู่ใส่ล่ะ โอ้ยประตูประตู โอ้สกัดได้สกัดได้ครับ นี่เนี่ยประตูฝั่งนี้เป็นไรเนี่ย หน้าบึ้งบึ้ง ไม่เจอบอลเลย มา พักบอลไว้นะครับพักบอลไว้ ตอนนี้ฝั่ง แมนยูฮีแมนยูฮับนะฮะนำอยู่นะฝั่งที่ใส่เสื้อนะครับ สี่ประตู ครับ อ่าไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้นฟาวอะไรไม่รู้ อ๋อเขาเตะขาเต็มเต็มฟาวกันเองนะครับ มาเจอลูกโทษนะครับเมื่อกี้ลูกโทษ เออเข้าไหม ผ่านไปฮะไม่เข้านะครับลูกนี้นะครับ เอามาตั้งต่อนะครับนี่ครับนักกีฬาของเราฝ่ายถอดเสื้อนี่ก็หมายถึงว่า ไม่มีเสื้อใส่กันนะเพราะว่าไม่มีเบอร์ ฝั่งที่ใส่เสื้อคือทีม ทีมอะไรนะแมนยูฮิฮิ นะครับอันยูครับครับ ตอนนี้กำลังตั้งเตะครับปึ้งโอ้โหเตะแรงมากครับ ย้อยเกือบโดนเกือบเข้านะครับ ตามติดชีวิตบ้านๆฝากไว้ด้วยนะฮะช่องเดินตามฝันวันละเพลงของนายแอดดูดาแล้วก็เพลงเดินตามฝันนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามกีฬานะครับ ลุงนิรันดร์นะสนามกีฬาไฮหน้าบ้านเฮานี่แหละฮะแล้วก็ เด็กๆกำลังเตะบอลกันอยู่ ทีมแมนยูฮิปฮิปฮับฮับนะครับ แล้วก็ ทีมบ้านนาบัวนะฮะ แบ่งครึ่งสามต่อสาม เอาเตะออกมานะครับปิดปิด เอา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  เอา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 เขาอืมหวาดเสียวหวาดเสียว หวาดเสียว หวาดเสียว หวาดเสียวโอ้ย เกือบเข้าไปโอ้โอ้นี่นักกีฬาโอ้ย ไอ้ อึบอึบนะฮะไอ้ ไอ้ไปไปไป โอ้ยไม่เข้านะครับ ไปเร็ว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 เก็บไว้เก็บไว้เออออกออกมาออกมาเร็ว อ่าฮะสองกับสามสองกับสามเอ้าสองกับสามล้มล้มล้มไปสองล้มไปสองแล้วครับ ฟาว
แปลว่าหน้าตันแบบว่าหน้าหักกันเมื่อกี้
โอ้โห ฟาวก่อน ฟาวก่อนสันนะ ฟาวเหรอ ฟาวก่อนฟาวก่อน ฟาวก่อนฟาวก่อน นี่คือสนามกีฬาแห่งประเทศไทยของเรานะ สนามกีฬา บ้านนาบัวตำบลบ้านขาวอำเภอเมืองนาที่ลุ่งนะครับ เนี่ยสนามบอลบ้านๆของพวกเขาเด้อ ครับ นี่นักบอลยุคใหม่ เอ้ย โอ้ยจับทันหรือเปล่าเนี่ย เข้าไปหนึ่งลูกครับ เพิ่มมีลูกนะฮะห้าศูนย์ใช่ไหม ห้าศูนย์แล้วนะครับอ้าประตูเตะมาแล้วอ้าวโด่งมา ปุ๊บอ้าประตูประตูเตะขึ้นโอ้ยไม่ไม่เตะแล้วฟางเลย ฟาวเหรอ อ๋อแฮนแฮน แฮนนะครับแฮนอาร์มแขนแฮนมือ <coughs> นี่ครับ มาดูมาดู นี่ครับประตู ดูดิ ปิดปิดตึม เอ้ยไม่เข้าครับ โอ้ยซ้ำเข่าครับเข่าไปแล้วอีก โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดนี่ฮะ อนาคตทีมชาติไทย หกศูนย์ <laughs> หกศูนย์แล้วทีนี้
ขอขึ้นเลนน้ำลูก
หกศูนย์แล้วครับ
ขอขึ้นเลนเนี่ย
ตามติดชีวิตบ้านบ้าน เรามาดู นักกีฬา สนามบ้านๆครับสนามบ้านๆสนามสนามให้หน้าบ้านเท่าแหละบ่ฮู้จักสิภาคยังนะครับ
ลูกไปเร็วตะลูกไป เฮ้ยบัง
ว้าว เออ โอ้ออกไปแล้วครับออกไปแล้ว <laughs>
ไปเอาแม่
ถามมึงเนื้อนักกีฬาบ้านเฮาเตะบอลออกบ่ยอมไปเก็บกันอ้าวนักกีฬาแล้วใครเป็นนักกีฬา เดินตามติดชีวิตบ้านๆกับช่องนายเอ็ดเดินตามฝันนะอีกสักครู่จะลงไลฟ์แล้วนะฮะ ตอนนี้หกศูนย์นะครับ
ชื่อไอโฟนครับ
รายงานตัวด้วยฮะ
ชื่อไอโฟนครับ
ไอโฟน ไอ สถานะคือรักษาประตู
ครับ
อ่าโอเค นี่ครับ จำไว้นะฮะอนาคตทีมชาติไทย <laughs> นี่ เอ้ย มาแล้วพอดีมากำลังสัมภาษณ์นิดหน่อยหนึ่ง เอามาเตะกันแล้วครับ นี่บอลบ้านๆนะครับ นี่ทีมอะไร
ที่เป็นอยู่ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อ ชื่อเต้นครับ
นี่เติ้ลน้องเติ้ลนี่อนาคต นักเตะทีมชาตินะ
หน้าคน
อาโตอ้าวเรามา
นี่ไม่รู้ครับ ซื้อเฟิร์นครับ ซื้อตาบอเขียว
อ่า เราเป็นแบ็คหรืออะไร แบ็ค
แบกครับ
อ่าแบ็ค
เฮีย
อ่าโอเค
ส่วนมือบักขี้บักขี้โก
นี่อยู่ทีมบ้านนาบัวนะ
ครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ครับ
ฮะ
ครับ
อาร์มโอเคตำ
ชาร์ปครับ
ฮะ
ชาร์ป
ชาบชาบตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งเตะครับ
อ่าตำแหน่งเตะนะครับนะอ่า
กองนาวะ ผมไม่รู้กองนา
เอาก่อนจะสัมภาษณ์บอลมาอีกแล้วครับนี่นี่ ตอนนี้ ตอนนี้สองสองนะครับ ครับ แหมเห็นมา ดูแต่คนใส่ไหนใครใส่สตาร์ทเบอร์อะไรบ้างเนี่ยมีแต่คนใส่สตาร์ทกัน <laughs> ทีมบอลนี้ใส่สตาร์ทติดเปิมผู้อุปการะทั้งหลายนะครับ ที่มีรองเท้าสตาร์ทนะครับ ฝากให้ด้วย
นี่เหมือนกันนะว่าหลังใส่ไหมล่ะ
มาแล้วครับมาแล้ว ครับสำหรับอีกสองคนนะครับ ไม่มาเข้าอันนั้นเดี๋ยวยังมีอีกสองหนุ่มยังไม่ได้สัมภาษณ์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยวันนี้พามาชม เด็กๆเตะบอลกันนะครับ
ตั้งไหมตั้งไหม
วันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับ เอฟ ซี หนุ่มบ้านตาเดี่ยวถ่ายไม่ดูนะครับ <coughs> อุ้ยไอ มันน่าจะถ่ายบรรยากาศไอชีวิตบ้านๆมาให้ชมกันนะขอบคุณมากสาวอิสราเอลแล้วก็พี่ที่อยู่เยอรมันนะครับที่ คอยดูคลิปแล้วก็ทุกคนนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับ ผมก็ หลานๆลูกๆแล้วกันนะฮะ ที่มาชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ที่ ทีม แมนยูฮิฮิกับ ทีมบ้านนาบัวเตะกันนะครับ นี่ครับ